สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ได้เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตวัดปอแดง นะครับ อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เป็นเหรียญอัลปาก้าชุบนิกเกิล นะครับเป็นเหรียญอัลปาก้าชุบนิกเกิล นะครับ ถ้าพูดถึงหลวงพ่อโตเนี่ย นะครับ หลวงพ่อโตท่านเป็นเกจิยุคเก่า นะครับหลวงพ่อโตท่านเป็นเกจิยุคเก่านะท่านก็เป็นคน นี่แหละครับคนสแกลาด ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานี่แหละ นะครับมีพี่น้องร่วมกันเจ็ดคนเนาะท่านเป็นคนที่สาม นะครับเมื่ออายุสิบสี่ปีท่านก็ได้บวชเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรนะเป็นประชานะบรรพชาเป็นสามเณรนะครับที่ในเมืองนะครับวัดทุ่งสว่าง นะครับแล้วก็พอ <coughs> อายุยี่สิบก็ได้มาอุปสมบทที่วัดพระเพลิง นะครับได้มาอุปสมบทที่วัดพระเพลิง โดยมี พระครู ทัก ทักษิณรามันนะครับหลวงปู่ฉิมนะพูดง่ายๆหลวงปู่ฉิมดีกว่า หลวงปู่ฉิมเป็นพระอุปัชฌาย์ นะครับ ซึ่งณตอนนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพระเพลิงนั่นแหละนะครับ ก็หลังจากที่ท่านบวชเสร็จท่านก็ได้ธุดงค์ศึกษาวิชาต่างๆไปเรื่อยแล้วครับ นะครับจนปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เนาะท่านก็ได้กลับมาแล้วก็ได้เป็นเจ้าวาดวัดปอแดง นะครับได้เป็นเจ้าวาดวัดปอแดง เอ่อวัตถุมงคลท่านส่วนใหญ่แล้วนี่ไม่ทันท่านปลุกเสกนะ นะครับไม่ทันนะก็จะเป็นหลวงพ่อก้อน นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อก้อนปลุกเสกให้ นะครับนั้นยุคนั้นหลวงพ่อก้อนก็จะเป็น เอ่อ ปลุกเสกให้เพราะว่า หลวงพ่อโตวัดประแดงท่านมรณภาพตั้งแต่ปีสองสี่แปดห้า นะครับ ก็เลยไม่ทันหลวงพ่อ นะครับเลยไม่ทันหลวงพ่อเนาะก็หลวงพ่อก้อนเสกให้ก็สุดยอดแล้วครับเหรียญกลม นะครับจะมีอยู่สองขนาด จะมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ที่ผมถือณตอนนี้ นะครับคือเหรียญ ขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็จะมีเหรียญขนาดเล็กเหมือนกัน นะครับก็จะมีเหรียญขนาดเล็ก อีกรุ่นหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมมาให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับเหรียญขนาดเล็กผมมีทั้งคู่แหละนะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูก่อนก็ได้ นะครับนี่คือเหรียญขนาดใหญ่นะครับ ส่วนนี้คือเหรียญขนาดเล็ก อ่ะเดี๋ยวผมจะมาส่อง เหรียญเล็กให้ดูอีกทีหนึ่งในคลิปต่อไป นะครับตอนนี้คือดูเหรียญใหญ่ก่อนนี่คือเหรียญใหญ่นะครับ นะครับนี่คือเหรียญใหญ่เป็นเนื้อปากก้านะครับชุบนิกเกิล นะครับหลวงพ่อโตวัดประแดงฮะเหรียญกลมเหรียญกลมหลวงพ่อโตวัดประแดงนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ คลิปหน้าเจอผมใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ